คุณผู้ชมครับเปิดสองความลับของปรางทองในอดีตย้อนไปถึงรุ่นพ่อแม่ถ้าคุณผู้ชมรู้เดี๋ยวอาจจะอึ้งได้เลยนะครับเชื่อมโยงมาสู่กรณีการเสียชีวิตของพ่อแม่เหมือนแพรมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มาดูกันนะครับวิเคราะห์เจาะลึกละครไทยกับดิน Pacharapapon ความลับที่หนึ่งการเสียชีวิตของพ่อแม่เหมือนแพรหรือนายพัฒนะและนางปิ่นมณีคดีนี้นะครับเป็นคดีใหญ่มากตำรวจมีการสรุปแบบนี้ครับบอกว่าคนร้ายเนี่ยบุกไปปล้นบ้านพี่พัฒผลที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในระหว่างที่กำลังมีการขนทรัพย์สินอยู่ปรากฏว่านายพัฒนะกับนางปิ่นมณีผ่านมาเห็นก็เลยถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิตคาบ้านระหว่างที่กำลังขนทรัพย์สินกันต่อเนี่ยปรางทองตื่นขึ้นมาแล้วก็มาเห็นก็ตกใจใช้ปืนยิงซะเลยนะครับคนร้ายเสียชีวิตคาบ้านอีกเหมือนกันทั้งหมดเลยแต่ว่าในความเป็นจริงนี่คือความลับที่หนึ่งนะไอ้ที่เราเห็นว่าปรางทองเนี่ยตกใจ นะครับแล้วก็เรียกให้คนมาช่วยเนี่ยจริงๆแล้วตัวเธอเองนั่นแหละที่เป็นคนวางแผนแล้วก็ไปจ้างมือปืน ไปจ้างคนร้ายให้มาจัดการพัฒนากับปิ่นมณี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวเองก็เลยยิงมือปืนทิ้งเลย อ้างว่าเนี่ยมันเป็นการป้องกันตัวแต่จริงๆก็คือการฆ่าปิดปากเพราะถ้าเกิดคนร้ายรอดไปได้ เราไม่รู้เลยปรางทองไม่รู้เลยว่าเอ้ยวันหนึ่งถ้าเกิดถูกจับมาเดี๋ยวก็จะสาวมาถึงตัวของปรางทองได้ก็เลยฆ่าปิดปากซะเลยนะครับจบ อ้างอิงจากในละครที่นำเสนอซึ่งเราเห็นไปแล้วบางส่วนแต่เชื่อว่าเรายังเห็นไม่หมดนะครับในเหตุการณ์ตอนนั้นและหลังจากนั้นเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นแบบเต็มๆนะครับจะได้คลี่คลายคดีนี้ไปนะครับแล้วก็เรื่องย่อบางส่วนที่ช่องสามเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้นะครับจริงๆเนี่ยยังระบุถึงขั้นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยปรางทองเนี่ยจัดฉากให้อนนบเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ให้อนนบเนี่ยเป็นคนยิงมือปืนทิ้งอนนบก็เลยตกอยู่ในสถานะของผู้สมรู้ร่วมคิดปรางทองก็เลยใช้เรื่องนี้ขู่อนนบให้ทำนั่นทำนี่ถ้าไม่ทำเดี๋ยวจะไปบอกเหมือนแพรว่าเนี่ยสมรู้ร่วมคิดด้วยในการสังหารพ่อแม่ของเหมือนแพรอนนบก็เลยทำตามแต่ว่าอ่ะถ้าเกิดเราอ้างอิงจากความเป็นปัจจุบันในละครที่นำเสนอนะในละครก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนนี้ในประเด็นของอนนบนะครับเพราะเราเห็นอยู่แล้วนี่ว่าตัวของปรางทองเป็นคนที่ยิงคนร้ายจนเสียชีวิตทั้งหมดเลยนะครับค่อนข้างชัดเจนในส่วนนี้แล้วก็ถ้ามองดูเนี่ยตัวของปรางทองค่อนข้างชำนาญในการยิงปืนเพราะว่านี่ถือเป็นกิจกรรมยามว่างที่เขามักจะทำเพื่อคลายเครียดนะครับและปรางทองเองก็มีปืนอยู่ด้วยนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยปืนกระบอกเนี่ยที่เขาใช้ยิงคนร้ายกับปืนที่เคยใช้ขู่อนนบเนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างมีความคล้ายจนถึงเหมือนกันมากราวกับว่าเป็นกระบอกเดียวกันเลยนะครับนั้นสรุปความลับที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมปรางทองเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดจ้างวานคนร้ายให้มาจัดการพ่อแม่เหมือนแพร หลังจากนั้นตัวเธอเองก็เป็นคนฆ่าคนร้ายปิดปากครับ ถ้ามองถึงทิศทางวิเคราะห์หลังจากนี้ไปน่าจะเป็นยังไงต่อดีมองแบบนี้ครับ ด้วยความสัมพันธ์ของโพไคกับเหมือนแพรที่ตอนนี้มันชัดเจนว่าโอเคผมรับได้ที่คุณเป็นแบบนี้คุณทำแบบนี้นะครับ ตกลงในสถานะเพื่อนนะ และเดี๋ยวผมช่วยด้วย ช่วยตามสืบด้วย ในเรื่องของการเสียชีวิตพ่อแม่เหมือนแพร รู้ด้วยว่า เอ้ย เดี๋ยวจะเข้าทางดาวหวันให้ประสานพ่อช่วยดูหน่อยซิเป็นตำรวจนี่คุณผู้ชม แล้วก็เคยดูคดีนี้อยู่ด้วยนะครับ ในพื้นที่ที่เขาดูแล เชื่อว่าสุดท้ายอ่ะ โพไคทำสำเร็จ ดาวหวันเป็นคนที่มีเหตุผล แล้วก็เชื่อครับ อย่างที่โพไคบอกว่าเขารู้จักดาวหวันดีว่าจะต้องทำยังไง สุดท้ายก็มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกเปิดโปงออกมา ทุกคนจะรู้ว่าปรางทองเนี่ยเป็นคนยังไง และมีความเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อแม่เหมือนแพรเต็มๆ เพราะถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในตอนนั้นน่ะ ที่จริงแล้วแม้ว่าตำรวจจะสรุปออกมาแบบนี้ มองว่ามันเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะ แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมดนะครับ ยังมองว่าน่าจะมีคนที่อยู่เบื้องหลังคอยบงการด้วย ส่วนความลับที่สองของปรางทองคือปมแค้นที่มันอยู่ในใจในเชิงลึกด้วยนะครับ ย้อนไปก่อนหน้านี้ตระกูลพิพัฒน์ผลร่ำรวยมาจากการค้าขายไม้ครับ แต่ว่าต่อมาพอมีความเข้มงวดเรื่องกฎหมายเนี่ย คุณมิ่งมิตรแล้วก็คุณนายมณีนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนมาสะสมที่ดินที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา รวมกันแล้วก็หลายร้อยล้านบาท สุดท้ายมันจะตกเป็นของใครครับ ก็ต้องเป็นของลูกสาวคนสวยเพียงคนเดียวก็คือปิ่นมณี มันก็ควรจะเป็นแบบนั้น แต่มันดันไม่เป็นแบบนั้น เพราะเมื่อคุณนายมณีตายซะก่อนครับคุณผู้ชม มิ่งมิตรก็เลยเปิดตัวเลยครับว่าเขามีเมียอีกคนนึง ชื่อว่าปรางทิพย์แล้วก็มีลูกติดคือปรางทองนะ จุดนี้แหละที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของความแค้นแล้วบานปลายมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะอะไรครับ มิ่งมิตรตายซะก่อน พอตายเสร็จแล้วเนี่ย อ้าวจริงๆควรจะแบ่งทรัพย์สินที่มีให้เท่าๆกันทั้งสองฝั่ง ลูกหรือว่าคนที่เหลืออยู่ทั้งหมดก็ว่ากันไป แต่ปรากฏว่าไม่เป็นแบบนั้นครับ มิ่งมิตรไม่ได้แบ่งทรัพย์สินอะไรให้กับปรางทิพย์และปรางทองเลย ให้ฝั่งนี้หมดเลย ให้ปิ่นมณี แล้วก็เหมือนแพรพราวใหม่ครับคุณผู้ชม และไม่นานครับตัวของปรางทิพย์ก็ตาย ปรางทองตกที่นั่งลำบากครับคุณผู้ชม เราก็จะเห็นว่าตั้งแต่อายุสิบห้าเธอถูกเลือก ทั้งที่แม่ก็เป็นเมีย เธอก็เป็นลูก ควรจะได้รับการปฏิบัติเท่าเทียมหรือเปล่า แต่ไม่ครับคุณผู้ชม เธอต้องเลือกว่าเธอจะอยู่ไหม ถ้าเกิดอยู่ก็ต้องทำงานอารมณ์แบบเป็นคนใช้แต่ฉันส่งเรียนนะ ปิ่นมณีบอก หรือจะออกไปฉันให้เงินก้อนหนึ่ง ฉะนั้นนี่ดินจะมองว่ามันคือการเดินเกมของปรางทองตั้งแต่วัยสิบห้าที่สะสมความแค้นตั้งแต่การเข้ามาสู่บ้านพิพัฒน์ผลเลยนะครับคุณผู้ชม ไม่ได้ทรัพย์สิน แถมยังได้รับการปฏิบัติที่ดูแล้วมันก็ไม่สมกับการที่จะต้องเข้ามาอยู่ที่นี่ถูกกดขี่ และเธอก็มองว่าจริงๆทรัพย์สินมันต้องเป็นของแม่ฉันบางส่วนด้วยหรือเปล่า มันต้องไม่ใช่ของเหมือนแพรทั้งหมด หรือต้องเป็นของเธอด้วย นี่แหละเธอเดินเกมมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้แต่ต้องบอกว่านี่เป็นวิธีการที่ผิดนะครับจริงๆแล้วตามเรื่องย่อเขียนชัดมากไว้แบบน่ากลัวมากว่าตัวของปรางทองเนี่ย มีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะยึดทุกอย่าง ที่เป็นของตระกูลพิพัฒน์ผลมาแล้ววันนี้ทำสำเร็จแล้วครับคุณผู้ชมซึ่งปรางทองที่เราเห็นพฤติกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการวางแผนโกหกหลอกลวงเล่นละครแล้วก็ทำทุกอย่างให้ได้มาให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเองอ่ะถ้ามองในเชิงลึกเข้าไปอ่ะ มองถึงเหตุที่มันเกิดขึ้นที่เขาแค้นแบบนี้เนี่ยก็พอเข้าใจได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นโลกก็ไม่ได้ยุติธรรมกับปรางทองเหมือนกันพอชีวิตเป็นแบบนั้นมันก็เลยดำเนินมาถึงทุกวันนี้ครับแต่วิธีการทั้งหมดอะถ้ามองความเป็นจริงมันผิดนะดินก็ไม่ได้สนับสนุนนะมันผิดเต็มๆแต่ตัวของปรางทองอะดินมองว่าเขาไม่ได้คิดแบบนี้เขามองว่าสิ่งที่ฉันทำมันถูกมันเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมฉันควรได้เนี่ยเมื่อพวกคุณไม่ให้ฉันไม่ยุติธรรมพวกคุณเอาไป ฉันก็จะทำทุกอย่างให้มันได้กลับมาแต่มันเป็นวิธีที่ผิดกฎหมาย และมันเริ่มเลวร้ายขึ้นทุกวันทุกวันครับมันยิ่งบานปลายครับเขาจะไปสุดยิ่งกว่านี้อีกเพราะเขาคิดว่าฉันไม่ผิด ส่วนเหมือนแพรครับคุณผู้ชมคนนี้ก็ไม่ผิด ไม่ผิดเลยถ้าย้อนกลับไปอ่ะคุณผู้ชม ตอนนั้นก็อายุยังไม่เยอะมากครับคุณผู้ชม เขารักเขาไว้ใจ นะปรางครับ ไม่เคยคิดร้ายไม่เคยทำร้ายไม่มีสักนิดเดียวเลยอ่ะเขาจริงใจแบบล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปแต่ตัวของปรางทองเองต่างหากที่มีความแค้นตั้งแต่สิบห้าแล้วใช้เหมือนแพรเป็นเครื่องมือ หรือเรื่องความรักกับอันนบมาเหมือนแพรก็ไม่ได้ผิดไม่รู้นี่ว่าอันนบเป็นสามีภรรยากับน้าปรางเขาไม่รู้เขารักไปแล้วอ่ะเอาก็พวกเธอตั้งใจที่จะปกปิดปิดบังสถานะที่แท้จริงแล้ววันหนึ่งมาบอก ฉะนั้นเหมือนแพรไม่ผิดครับ ปรางทองเนี่ยเขาแค้นส่วนที่ดินบอกไปและอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าหนักที่สุดก็คือความรักที่วันหนึ่งอันนบเนี่ยไปมีใจให้กับเหมือนแพรครับฉะนั้นณวันนี้ครับทิศทางจากนี้ไปเหมือนแพรเป็นคนเดียวครับของพิพัฒน์ผลที่ต่อต้านปรางทองฉะนั้นปรางทองก็อาจจะถูกเปิดโปงในที่สุดเชื่อว่าเขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อสกัดเหมือนแพรไม่ให้เปิดโปงหรือ วันหนึ่งอ่ะ คือถ้าเกิดเขาเคยวางแผน ทำกับพ่อแม่เหมือนแพรได้แบบนั้นน่ะ มันอาจจะไปถึงจุดที่เหมือนแพรอาจจะไม่ปลอดภัยอาจจะถึงขั้น ถูกสั่งเก็บเลยก็ได้ครับเรารู้และติดตามไปด้วยกันครับกับละครแค้นนะครับ